ผมเชื่อครับว่าคนที่มีแฟนนะครับไม่ใช่ทุกคู่นะแต่ว่าเป็นทุกคนไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายผมเชื่อครับว่าปัญหาที่คนเจอตอนมีแฟนครับคือเวลาทะเลาะกันนะครับมันคุยกันไม่ลงรอยมันเกิดความรู้สึกว่าเอ๊ะทำไมปัญหาเนี่ยมันเกิดขึ้นไม่ว่าคุณจะผิดหรือคุณจะถูกนะแต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นในใจคุณเสมอเลยคือทำไมเธอถึงไม่เคยเข้าใจฉันเลยแล้วผมเชื่อครับว่าอีกฝ่ายนึงครับก็เกิดความคิดแบบนี้เช่นเดียวกันและแน่นอนครับว่าเมื่อต่างฝ่ายต่างต้องการความเข้าใจในช่วงเวลาเดียวกันนะครับความเข้าใจมันจะไม่เกิดขึ้นครับมันจะเกิดขึ้นแต่การถกเถียงกันยกตัวอย่างเช่นแบบนี้ครับสมมุติครับว่ามีคู่คู่หนึ่งครับเขาทะเลาะกันเรื่องเดิมๆซ้ำๆซากๆทะเลาะกันมานานละคือผู้ชายเนี่ยคิดว่าการที่เขาเนี่ยดูแลผู้หญิงคอยซื้อนู่นซื้อนี่ซื้อนั่นให้เขาคิดว่าสิ่งนี้คือการใส่ใจแล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ยฉันทำสิ่งนี้ให้เธอแล้วเธอยังมองว่าฉันไม่ดูแลเอาใจใส่อีกเหรอแต่ผู้หญิงครับคิดว่าฉันไม่ต้องการเลยสิ่งของภายนอกที่มันทำให้แบบกายฉันสบายแต่ฉันต้องการความสบายใจจากเธอนี่เพียงแค่ตัวอย่างเดียวนะครับแต่ว่าเรามีอีกหลายปัญหามากๆที่คนทั้งสองคนครับเกิดความไม่เข้าใจกันและกันเพียงเพราะว่าเธอไม่เข้าใจฉันและฉันไม่เข้าใจเธอทีนี้เรามาดูกันครับว่าไอ้สิ่งที่มันเกิดขึ้นระหว่างที่ทะเลาะกันเนี่ยต่างฝ่ายต่างคิดอะไรกันอยู่สิ่งที่เกิดขึ้นณตอนนั้นครับคือคนเราเนี่ยคิดว่าเธอไม่ยอมเข้าใจฉันเลยเธอไม่ฟังสิ่งที่ฉันพูดเลยแล้วฉันจะฟังสิ่งที่เธอพูดทำไมฉันจะยอมเธอทำไมเพราะในเมื่อเธอก็ไม่ยอมเข้าใจฉันคนเราครับเวลาเราเกิดความรู้สึกแบบนี้ขึ้นนะครับเรามักจะมีเหตุผลต่างๆมากมายมารองรับในสิ่งที่เราเชื่อมั่นครับมันอาจจะเป็นแบบศักดิ์ศรีของเราอาจจะเป็นตัวตนของเราเรารู้สึกว่าถ้าหากเรายอมไปมันจะทำให้เราเสียตัวตนเสียคุณค่าในตัวเองเพราะฉะนั้นเขารู้สึกว่าเขาไม่อยากยอมเขาไม่อยากรับฟังอะไรทั้งนั้นเขาอยากจะสู้เพื่อชนะอย่างเดียวเพราะฉะนั้นครับมันเลยทำให้เกิดสิ่งนี้ขึ้นครับเวลาที่เราทะเลาะกันก็คือเธอต้องฟังฉันก่อนและมันไม่ได้เกิดขึ้นเพียงแค่คนเดียวครับแต่มันเกิดขึ้นทั้งคู่ทั้งคู่จะคิดแบบเดียวกันครับว่าที่เธอไม่เข้าใจฉันเพราะว่าเธอไม่ยอมฟังฉันและแน่นอนครับว่าเมื่อเกิดแนวคิดแบบนี้ขึ้นทั้งคู่การเถียงกันมันจะไม่มีทางสิ้นสุดครับเพราะว่ามันไม่มีใครเข้าใจกันเลยเพราะฉะนั้นครับเมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นนะครับแล้วเราควรทำยังไงล่ะเพื่อให้มันเคลียร์กันได้จบและต่างฝ่ายต่างเข้าใจกันและกันก่อนอื่นครับผมต้องบอกหลักการของการที่ทำให้คนอื่นเนี่ยฟังเราก่อนหลักการนั้นคืออะไรรู้ไหมครับหลักการคือคนจะฟังเราก็ต่อเมื่อเราฟังเขาจนเราเข้าใจเขาและเขาก็จะยอมฟังเราจนเขาเข้าใจเราแต่คนส่วนมากทำไม่ได้ครับเพราะคนส่วนมากฟังก็จริงครับแต่ไม่ได้ฟังเพื่อจะทำความเข้าใจแต่ฟังเพื่อที่จะหาเหตุผลมาสู้เพื่อเอาชนะซึ่งแน่นอนพอมันเป็นแบบนี้มันเลยทำให้เกิดการเถียงกันโดยที่ไม่มีจุดสิ้นสุดเพราะว่ามันคือการฟังเพื่อเอาชนะไม่ใช่การฟังเพื่อทำความเข้าใจเพราะฉะนั้นครับเวลาที่เราจะฟังใครสักคนครับเราต้องฟังมาจากมุมที่ว่าเราอยากเข้าใจว่าคนคนนั้นน่ะเขาคิดยังไงเขาถึงทำแบบนั้นฟังแบบไม่ต้องตัดสินเขาเลยนะฟังแบบเข้าไปนั่งในใจเขาแล้วมองจากมุมของเขาอะว่าเฮ้ยทำไมเขาทำแบบนี้นะนี่คือการฟังแบบที่เราอยากจะเข้าใจเขาแต่การที่เราจะทำแบบนี้ได้ครับมันต้องมาจากความคิดที่เราแบบเปลี่ยนเลยก็คือจากความคิดที่ว่าเธอต้องเข้าใจฉันเนี่ยมันต้องเปลี่ยนเป็นคำว่าฉันอยากจะเข้าใจเธอ ถ้าหากว่าคุณยังคิดว่าเธอต้องเข้าใจฉัน คุณจะไม่มีทางเข้าใจคนที่อยู่ตรงหน้าคุณได้จริงๆครับว่าเขาเป็นแบบนี้เพราะอะไร เพราะฉะนั้นคุณต้องคิดว่าทำยังไงฉันถึงจะสามารถเข้าใจได้ว่าเธอเป็นอะไร และตั้งใจรับฟังเขาในสิ่งที่เขาเป็นจริงๆ และหาทางช่วยกันแก้ปัญหาสิ่งที่เขาเป็น และเมื่อเป็นแบบนั้นปุ๊บ พอเขาได้แก้ปัญหาของเขาปุ๊บ แน่นอนครับว่าเขาก็จะรับฟังคุณมากขึ้น และก็ช่วยคุณแก้ปัญหาได้เหมือนกัน แต่แน่นอนครับว่าคนเราครับทะเลาะกันเนี่ยมันคือการไม่ลงรอยกันทางความคิดการฟังเนี่ยครับคุณอาจจะคิดว่าเฮ้ยแล้วฉันไม่เข้าใจทำไมฉันต้องไปเข้าใจด้วยคุณไม่จำเป็นต้องเห็นด้วยกับสิ่งที่เขาเป็นก็ได้ครับแต่คุณแค่พยายามเข้าใจเขาก็พอพยายามให้เขาเห็นว่าคุณรับฟังเขาคุณพยายามจะเข้าใจเขาจริงๆโดยที่อาจจะไม่ต้องเห็นด้วยกับสิ่งที่เขาทำก็ได้แค่คุณเข้าใจในสิ่งที่เขาคิดก็เพียงพอแล้วพอคุณฟังมาถึงจุดนี้แล้วเนี่ยครับคุณคงจะคิดใช่ไหมครับว่าอ้าวแล้วใครจะเป็นคนทำดีล่ะสิ่งเนี้ยใครจะเป็นคนพูดดีล่ะว่าฉันอยากจะเข้าใจเธอแน่นอนครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในใจคุณคือแล้วทำไมฉันต้องยอมด้วยล่ะทำไมไม่เป็นอีกฝ่ายนึงล่ะที่ยอมจริงปะเออแต่ว่าประเด็นคือเรื่องนี้ครับมันไม่ใช่ว่าทุกคนจะรู้แต่ว่าเมื่อเรารู้เรื่องนี้แล้วเนี่ยและนี่คือวิธีทางที่มันจะทำให้การคุยการทะเลาะกันเนี่ยมันเป็นการทะเลาะที่พัฒนาขึ้นลงรอยมากขึ้นเติบโตมากขึ้นเมื่อเรารู้แล้วทำไมเราไม่เอาไปใช้ถ้าหากว่าการที่คุณเนี่ยมีแฟนแล้วคุณไม่คิดเลยว่าเฮ้ยฉันจะต้องหาทางปรับตัวหาทางคุยกันเพื่อให้มันลงรอยกันเนี่ยอยากจะเอาชนะอย่างเดียวเนี่ยแน่นอนครับว่าความสัมพันธ์ของคุณมันก็จะล้มเหลวเป็นท่าเพราะว่าความสัมพันธ์ที่มองแต่ว่าชัยชนะเนี่ยสุดท้ายแล้วอะคบกันไปคุณก็ได้แต่แต้มชัยชนะคุณจะไม่ได้ความรักเลยการที่คุณจะมีความรักได้เนี่ยครับคุณจำเป็นต้องโฟกัสที่ความรักไม่ใช่โฟกัสที่แต้มของชัยชนะเพราะถ้าหากว่าคุณสนใจแต่แต้มของชัยชนะคุณจะไม่มีทางเลยครับที่คุณจะมีความรักที่ดีได้และผมเชื่อครับว่าทุกคนอยากมีความรักที่สมหวังเพราะฉะนั้นครับสิ่งที่คุณต้องทิ้งคือคุณต้องทิ้งคำว่าแพ้ชนะและโฟกัสที่ความรักครับและคุณจะมีความรักที่สมหวังอย่างแน่นอนครับ ผม Chong Charis ครับ